ขอมอบเพลงนี้ ให้แม่ครัวทุกคน น้ามาป่าเออ น้องอุบลคนสวย ฝีมือแกงป่า และของน้า สำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะงานเลิกลาแล้วนั้น จากกันแล้วอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานและคงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟ ไว้ด้วย
โอ้ยลำซะสวยเชียว
นักโขนเก่า
อ่อนช้อยซะไม่มีอะ
ช่วงนี้รำวงมาเดินในช่วง